ความคิดที่ว่าแมวเป็นสัตว์ที่คิดจะครองโลกอาจกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริง หลังเว็บไซต์ World Atlas เผย สิบ อันดับประเทศที่มีแมวมากที่สุดในโลก บอกเลยว่าจำนวนแมวของแต่ละประเทศเยอะกว่าที่คิดไว้จริงๆ แมวกำลังจะครองประเทศไหน สิบ อันดับประเทศที่มีแมวมากที่สุดในโลกไปชมกันเลย หนึ่ง สหรัฐอเมริกา เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านตัว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมที่สุดในอเมริกา โดยชาวอเมริกันจะเลี้ยงแมวไว้ที่บ้าน คิดเป็นหนึ่งในสามของจำนวนครัวเรือน เมื่อเฉลี่ยแล้ว บ้านแต่ละหลังจะมีแมว สองจุดสอง ตัว แต่แมวส่วนใหญ่เป็นแมวที่รับมาจากญาติและเพื่อน อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นแมวเร่ร่อนที่รับจากศูนย์พักพิง และที่เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกของแมวที่เลี้ยงไว้ที่บ้าน สอง จีน ห้าสิบสาม ล้านตัว จีนเป็นประเทศที่มีแมวเยอะ ทั้งแมวบ้านและแมวจรจัด แต่จำนวนของแมวจรจัดสูงกว่าแมวบ้านอยู่มาก และยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างตามมา เช่นปัญหาด้านความสะอาดของเมือง โรคติดต่อ และอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยแมวจรจัดจำนวนมาก ถูกกำจัดก่อนที่จะถึงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จีน เป็นเจ้าภาพในปี สองพันแปด สาเหตุที่ทำให้จำนวนของแมวจรจัดในจีนพุ่งสูงขึ้น เป็นเพราะถูกเจ้าของทิ้ง สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการย้ายที่อยู่ และกลัวโรคซาร์ที่มาจากแมว แต่ทั้งนี้ในจีนก็ยังมีองค์ กรที่ดูแลแมวจรจัดอยู่ สาม รัสเซีย สิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านตัว ในรัสเซียเฉลี่ยแล้วบ้านหนึ่งหลังจะเลี้ยงแมวหนึ่งตัว หรือมากกว่า ส่วนใหญ่เป็นแมวจรจัดที่ถูกรับมาเลี้ยง โดยในส่วนของจำนวนแมวจรจัดในรัสเซียนั้นก็นับว่าไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่นๆ โดยแมวจรจัดจะอาศัยอยู่ตามข้างทาง และสามารถพบเห็นได้ทั่วไป สี่ บราซิล สิบสองจุดห้า ล้านตัว ถึงแม้ในบราซิลจะมีจำนวนของแมวเยอะ แต่ยังไม่มีการบันทึกสถิติอย่างจริงจัง โดยในระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง มีการคาดการณ์ว่าจำนวนแมวในประเทศนี้เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จนทำให้อาหารแมวมีมูลค่าซื้อขายกว่า แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท สร้างกำไรให้กับบริษัทผลิตอาหารสัตว์อย่างมากมาย ห้า ฝรั่งเศส เก้าจุดห้า ล้านตัว การเลี้ยงแมวในประเทศฝรั่งเศสมีทั้งเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อน เลี้ยงเป็นแฟชั่น และเพื่อการเข้าสังคม ทั้งนี้ฝรั่งเศสจะเข้มงวดกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาก โดยจะมีกฎหมาย ผู้เลี้ยงลงทะเบียน และต้องมีสัญลักษณ์ประจำตัว เช่นรอยสัก หรือไมโครชิป ที่มีข้อมูลของแมว และเจ้าของ ถึงแม้ว่ามาตรการนี้จะเข้มงวดมาก แต่อย่างไรแล้ว จำนวนแมวจรจัดในฝรั่งเศสตอนนี้ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ หก อิตาลี เก้าจุดห้า ล้านตัว อิตาลีเป็นประเทศที่รักแมวมาก ไม่ว่าแมวจรจัดหรือแมวมีเจ้าของ ก็สามารถเดินเล่นตามถนนหรือตามสถานที่ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ทั้งยังไม่มีมาตรการฆ่า เพื่อลดจำนวนของแมวจรจัด มีศูนย์พักพิงแมวมากมาย และตามพื้นที่ต่างๆ จะมีการจัดตั้ง เพื่อกลุ่มสตรีการดูแล แมวจรจัด เพื่อตระเวนให้อาหารและดูแลเหล่าแมวเหมียวจรจัด เจ็ด สหราชอาณาจักร เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านตัว กฎหมายคุ้มครองสัตว์เลี้ยง ในสหราชอาณาจักรอาจถือได้ว่าเป็นกฎหมายที่ดีที่สุดในโลก แต่อย่างไรก็ตาม จำนวนแมวจรจัดก็ยังมีมากอยู่ดี จนเป็นสาเหตุทำให้ค่าใช้จ่ายในศูนย์พักพิงสัตว์เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย โดยเพิ่มจาก สามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท กลายเป็น สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท อีกทั้งเมื่อไม่กี่ปีมานี้ จำนวนแมวจรจัดได้เพิ่มสูงถึง สามหมื่น ตัว ส่งผลให้ทางศูนย์พักพิง จึงต้องเร่งทำหมัน เพื่อป้องกันไม่ให้มีแมวจรจัดเพิ่มขึ้น แปด เยอรมนี เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านตัว มีแมวจรจัดมากกว่าล้านตัวในประเทศเยอรมนี สาเหตุส่วนหนึ่ง ก็เพราะแมวจรจัดยังไม่ได้ทำหมัน จนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ รัฐบาลเยอรมันต้องจ่ายเงินกว่า ห้าแสน ยูโร หรือประมาณ สิบเก้า ล้านบาท ในการดูแลรักษาต้น และแปลงดอกไม้ที่เสียหายจากฝีมือของแมวจรจัดเหล่านี้ เก้า ยูเครน เจ็ดจุดห้า ล้านตัว นอกจากประชาชนในประเทศยูเครนจะนิยมเลี้ยงแมวแล้ว ยังมีแมวอีกจำนวนมากที่ไม่มีเจ้าของ และต้องใช้ชีวิตข้างถนน กฎหมายการดูแลและคุ้มครองสัตว์ของประเทศยูเครน ยังถือว่าทำได้ไม่ดีนัก องค์กรนานาชาติ ต่างก็ออกมาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง และด้วยกฎหมายที่ละหลวมและไม่เด็ดขาดนี้ จึงทำให้หมาและแมวในประเทศยูเครนถูกทิ้งเป็นจำนวนมาก สิบ ญี่ปุ่น เจ็ดจุดสองห้า ล้านตัว ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับแมวมาอย่างยาวนาน จะเห็นได้ว่าจะมีทั้งเกาะแมว หรือแม้กระทั่งศาลเจ้าแมว ประชาชนในประเทศญี่ปุ่นก็นิยมเลี้ยงแมวมากเช่นกัน จะสามารถพบเห็นร้านตัดขน ร้านขายอาหารแมว คาเฟ่แมวได้ทั่วไป ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป